มุกดา ปล่อยช็อตเด็ด นานๆจะได้เห็นภาพความเซ็กซี่ของนางเอกสาวมุกดา นรินทร์รักษ์ที่ไม่ได้อยู่ในละคร แต่เป็นภาพจากทริปทะเลที่มุกดาขอไปพักผ่อนหลังจากทำงานมาอย่างหนักหน่วง แน่นอนว่ามาทะเลทั้งทีสาวๆไม่พลาดที่จะต้องหยิบชุดว่ายน้ำเก๋ๆมาใส่ถ่ายรูปสวยๆ และทริปนี้มุกดาไม่ได้ทำให้ทุกคนผิดหวังแต่อย่างใด จัดเต็มจัดหนักกับชุดว่ายน้ำวันพีชที่โชว์ผิวขาวๆอันนวลเนียนสาดออร่าแข่งกับแสงแดด เรียกได้ว่าเป็นลุคใหม่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ทำเอาหลายคนฮือฮากันหนักมาก โดยเฉพาะเพื่อนสนิทอย่างเข้มหัสวีร์ที่ยังต้องเข้ามาคอมเมนต์อย่างไวเลยทีเดียว เธอมันแน่ รวมถึงแม่หนิงที่เข้ามาชื่นชมความสวยความเป๊ะของลูก มุกดา